ครับ ปะน้อยอีสานไทบ้านครับ มื้อนี้ก็สิมาหาปลาไปเฮ็ดเมนูครับ ไปครับ ว่าสิได้ปลาหยังครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ไม่เห็นตัวมันครับ พอแล้ว เอา ปลาค่อนี่ครับ สัก ปลาเข็งนี่ นี่ ลงมาทำเจ็ดดิ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ปลาช่อนก็มีครับ นี่ครับ ปลาช่อน ปลาดุกครับ อันนี้น้อยปล่อยครับ ปล่อยไปเลย กระเดิดปล่อย นี่ปลาดุกครับ ปลาเข็งนี่ครับ นี่ นี่ครับ ปลาเข็งตัวนี้ นี่ครับ ล้างก่อนครับ ปลาเข็งนี่ โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องครับ นี่ครับ ปลาดุก ปลาเข็งนี่ ปลาดุก ปลาค่อ ปลานิลใหญ่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งตอนเฮ็ดเมนูเลยครับ ไปเลย โอ้ ปลาเข็งโดดครับ นี่ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ นี่ นี่เซาเลี้ยว นี่ นี่ นี่คือกัน นี่ปลาเข็งใหญ่ ไป ผัดพริกแกงให้มันหอมก่อนครับ ค่อยเอาปลามาลงครับ แล้วก็ปรุงแต่งครับ ไปชมลงตอนเอาปลาลงกันเลยครับ ใส่พริกไทยแล้วครับ อันนี้พริกไทยเม็ดครับ หอมมะลิเป็นตาแซ่บแท้มันนี่ หวานหวานหวาน นี่ครับ น้ำนัวล้างครกเข้าไป เจียว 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 ราดพริกแล้วครับ ดูรับ น่ารับประทานครับ นี่ หอม ปลาราดพริก ว้ายว้าย ไปครับ ไปรอไปกินกันครับ นี่ปลาราดพริกก็แล้วแล้วครับ นี่ สีหน้าสีเป็นตารับประทานครับ มา มา แซ่บๆ นำกันครับ
ไปดูได้บอกพริกไทยเลย
แซ่บๆ เนื้อปลานุ่มๆ พริกไทยก็เป็นเม็ดเลยครับ เชฟเฮ็ดเลยครับ นี่
เห็นเขาขายกระเทียมซื้ออีกเนี่ย
เป็นพวงเป็นพวงครับ พริกไทย ว้าย คัก
คิดฮอดจริง ว้ายว้ายว้ายสิ
ฮะ บ่มา นี่ครับ
เอาขึ้นได้กับตึกแหง
จะอยาก แซ่บครับแซ่บ นี่ครับ
เด็กก็เออสบาย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ไปชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ นี่ด้วยครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดี สวัสดีครับ